สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ฉันจะนำวิธีการสร้างบ้านเด็กดื้อมาให้คุณ ใครเกลียดเด็กดื้อตามเรามาสร้างด้วยกัน วันนี้เด็กดื้อสร้างเสร็จแล้ว ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามเราไว้ แล้วเจอกันใหม่คราวหน้านะคะ